เอาละครับมาดูเรื่องของหนังสือแจกกันทุกคืนเลยคืนนี้คืนวันศุกร์ก็แจกเหมือนกันดูชื่อก่อนนะคุณผู้ชมครับชื่อหนังสือแปลกแบบนี้น่าเป็นเจ้าของบอกจริงว่าน่าเป็นเจ้าของใครที่เรื่องราวของประวัติศาสตร์ว่าเอ๊ะประวัติศาสตร์นี้เรียนแล้วน่าเบื่อการเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ถ้าเกิดว่าเล่าธรรมดาธรรมดาหลายคนโอ้โหบางทีง่วง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองเล่าวิธีการเล่าหนังสือแบบประวัติศาสตร์เล่มนี้ฮะชื่อว่าอสุราอาหมคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับหนังสือคืออสุราอาหมอย่างที่เห็นในจอณขณะนี้หนังสือนี้บอกอะไรให้คุณกฤตยา
ค่ะ หนังสือเรื่องเล่มนี้นะคะบอกถึงเรื่องราวของบรรพบุรุษไทยเนี่ยแหละค่ะเวอร์ชั่นแบบว่า hardcore เพราะบางคนเนี่ยอย่างที่คุณวิรศักดิ์บอกว่าถ้าเรียนตามปกติต้องง่วงแน่นอนเขาบอกว่าเต็มไปด้วยความป่าเถื่อนโหดร้ายแล้วก็บุกโจมตีเนี่ยไปทั่วแผ่นดินเลยทีเดียวค่ะฆ่าผู้ชายจับผู้หญิงเข้าฮาเร็มซึ่งจะทำให้คุณเนี่ย
hardcore ฮะ ครับ
ตาสว่างทันทีว่าที่แท้จริงแล้วบรรพบุรุษของไทยเราเนี่ยเยี่ยมยอดอย่างไร
ครับ
เนี่ยแหละค่ะต้องเอาหนังสือเล่มนี้ไปเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นการเล่าเรื่องโดยจำลองเหตุการณ์ในห้องเรียน
ก็ ฮะ
คือเด็กเนี่ยก็ไม่อยากเรียนไงคะ
ถูกครับคือเวลาเรียนประวัติศาสตร์บางคนเนี่ยเตรียมตัวเหมือนมีหมอนมารอเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเป็นว่าลองดูแล้วกันหนังสือเล่มนี้อย่างแรกๆเลยเนี่ยเขามีการบอกว่าง่ายๆเขาบอกว่าคนไทยมาจากไหนทฤษฎีคนไทยมาจากไหนที่ยังเถียงกันเช่นว่าเอ๊ะคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตไหมคนไทยมาจากทางใต้ของจีนหรือเปล่า
คุณครู ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนไทยอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละไม่เคยมาจากไหนแล้วก็คนไทยมาจากอินโดนีเซียลองมาดูนะครับในการให้คำตอบในการเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบ hardcore แบบอสุราอาหมเนี่ยเขาเล่ากันแบบไหนอยากให้คุณได้เป็นเจ้าของวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะได้หนังสือตอบคำถามกันก่อนคุณผู้ชมครับคำถามถามไม่ยากเลยครับถามว่าวันนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.มีมติถอดถอนใครออกจากตำแหน่งกรณีที่ปปช.ชี้มูลความผิดแทรกแซงการแต่งตั้งปลัดกระทรวงกลาโหมในสมัยนั้นครับ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาตอบคำถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 126 4212 086 126 4212 ค่ะ3สายแรกรับหนังสือเล่มนี้ไปร่วมหาคำตอบกันเลยค่ะ
ครับอสุราอาหมครับ อยากทราบคำตอบไปติดตามกันเลยนะครับเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้กับ NBT Daily ครับส่วนการเฉลยคำถามในวันนี้นะครับที่ถามคุณผู้ชมไปว่าในวันนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.นั้นมีมติถอดถอนใครออกจากตำแหน่งกรณีที่ปปช.นั้นชี้มูลความผิดแทรกแซงการแต่งตั้งปลัดกระทรวงกลาโหมครับ
คำตอบนะคะก็คือพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์ค่ะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสำหรับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะจะได้รับหนังสืออสุราอาหมจากสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กค่ะซึ่งทางเราจะประกาศรายชื่อให้ทราบในวันจันทร์หน้าค่ะ
และทั้งหมดคือห้องข่าว NBT ในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคุณกฤตยารอดรัตนาทูลผมวีรศักดิ์ขอบเขตพร้อมทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ